นี่ งาม นี่ โอ้ดอกเป็นไง ครับกาสวัสดีตอนเช้าๆครับผมสู่ผู้สู่คนครับ พักเข้าป่าคือเก่าครับผมมื้อนี้เนาะครับเนาะ เก็บเห็ดอยู่กันที่ป่าน้ำหนาวคือเก่าครับ น้องแพงนั่นออกหน้าไปก่อนแล้วพี่น้องครับผมเอามาลุ้นน้ำกันครับว่าสิหมานบ่ นี่เก็บมาบางนึงนี่ได้เห็ดนาแลนะครับหมู่นึง เอาลองเลาะเบิ่งครับผม สิหมานบ่ เห็ดนมกวางครับอันนี้ สามดอก เห็ดนาแลครับ ขาวๆพุ่นเห็ดไตเบีย เห็ดนาแล นี่ครับ โอ้ดอกเป็นไง โอ้อันนี้อีกพันหนึ่งครับ พันนี้ก็สีแหล่เข้มนะครับผม ดอกใหญ่ โอ้เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งตุ๊กตายังเหลืออยู่ครับ นี่ดอกนึง โอ้นี่อีกดอกนึง โอ้ยสองดอกพี่น้องครับผม นี่ นี่ งาม นี่ครับผม ทั้งนี้เอิญเห็ดผึ้งตุ๊กตาครับ สองดอก หรือว่าเห็ดตับเต่านั่นเองนะครับผม แกงหวานดี นี่ สองดอกสามดอก นี่หมูมันอีกดอกหนึ่งครับ ดอกนี้บาน ปาด ปาดเอาเลย นี่ ไม่ทับมัน นี่ครับผม ดอกใหญ่ เห็ดหน้าแลครับผม นี่ดอกนึง ดอกเห็ดกระแตกเบิดพี่น้องครับผม ฝนบ่ตก นี่เห็ดขาดน้ำครับ อีกดอก แตกคือกันครับ อืมอันนี้หอยหอม นี่ครับผมหอยหอมครับหายากนะครับทุกมื้อนี่ มีอยู่ป่าน้ำหนาว แซ่บกว่าหอยเดือเด้อครับเด้อ ปล่อยไว้ครับ เห็ดผึ้งเข่า เหลืออยู่นี่ดอกหนึ่ง เนี่ย เห็ดกอโอ้ยเหี่ยวเบิด อ่ะเอาไปแกงครับผมเติมกันไป นี่ครับผม ดอกเดียว ดอกเดียว แมงมุม เห็ดก้อหน้าสมนะ ก็ที่พ่อดอกหนึ่งครับ <laughs> อันนี้เห็ดนมกวาง น้องแพงอยู่นี่ครับผม เป็นยังไง
สวัสดีเจ้า ได้น้อยเดียว
อืม อีบุกอีหลอก เห็นนะครับเนาะ
โอ้คือหมานเห็ดผึ้ง เนาะอันน่าได้เห็ดผึ้งตับเต่า
สองสามดอก เอาหาไปเรื่อยๆครับผม เห็ดนาแหล่ ดอกหนึ่งครับ ดอกเดียวครับผม นี่มีอีกดอกหนึ่ง นี่ครับผมดอกหนึ่ง อ่ะพอได้เลี่ยมอยู่ครับผม ขึ้นล้าครับ แห้งเบิด ไว้เพิ่นเคลียร์ครับ ดอกหนึ่ง เห็ดหน้าแหล่ครับ สองดอกน้อยๆ ดอกหนึ่ง สองดอกเหี่ยวๆ ดอกเห็ดก็เหี่ยวเบิดครับผม เบิ่ง ฝนบ่ตก อันนี้ปล่อยเป็นเสีย สองดอก อุ้ยเพี่ดอกเห็ดไหม แตกบะยะ อืมดอกนี้งามๆครับนี่ พอได้แกงอยู่ดอกครับ เห็ดน้ำแป้งครับ จะโดนพอดอกหนึ่งพี่น้องครับ เริ่มหางเริ่มอันนี้แหละครับเห็ด ดอกหนึ่ง โอ้จากผู้ใดย่างเหยียบนี่ <laughs> ถึกเหยียบ เหลืออยู่ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งนี่บ่เห็นเลยครับมื้อนี้ น่าจะเบิดนะครับสำหรับเห็ดผึ้งมันเกิดมาโดนแล้วครับนี่หลายหลายมื้อแล้วน่าจะอาทิตย์หนึงได้แล้วครับผม มามื้อนี้นี่ก็ได้บ่กี่ดอกนะครับได้สองสามดอก เลาะไปทางใดบัดนี้ เห็ดแป้ง ดอกนึง เห็ดแป้งนี่ก็มีบ่หลายครับผม หลายดอก แนมเห็นดอกหนึ่งครับ เห็ดหน้าแหล้ ให้เพิ่นเคลียร์ไปใหม่ๆนั่น นั่นเห็นไหมครับ ส่วนมากจะบ่เห็นดอกนี้ เช้านี่คนกันหลายคือเก่านะครับน้ำหนาว หลายทุกมื้อ พอได้เล็มอยู่ครับผมนี่ไปแกงใหญ่เติบเด้นี่ กระตาไม้ครับ <laughs> ลืมบอกนี่ น้อยๆก็เก่า น้อยๆก็บ่เต็มจักเที่ย เอาแล้วครับผมก็คือสิพอซ้ำนี่ครับสวยเติบแล้ว ปลาก็เริ่มเงียบแล้วพี่น้องครับผมเพื่อนออกกันไปเบิดแล้วครับ มื้อนี้เห็ดก็พอมีได้เล็มอยู่นะครับผมห่างๆนะครับเนาะผู้ใดอยากมาก็มาได้นะครับ ช่วงนี้ก็ต้อง เอ่อขยันย่างเนี่ยจักหน่อยพี่น้องครับผม เห็ดมันห่าง เดี๋ยวที่ย่างกลับแล้วครับผมผลงานที่ได้ก็ พอได้อยู่พอได้กินครับผมทำที่เห็นในกระตาเนี่ยแหละ สวยมาแดดก็เริ่มฮ้อนแล้วครับนี่ ช่วงนี้แห้งเร็วครับผม ฝนตกมากับมือสองมือแห้ง แดดแก่แดดแห้งครับผม เอาเอาไปรุ่นกันต่อคลิปต่อไปครับผมคลิปนี้ก็คือที่จบไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับเนาะทุกการติดการตามครับเอาไว้คลิปหน้าพามาเก็บใหม่นะครับ ไม่รู้ที่ไปทางใดนะครับผมอาจจะได้ ขึ้นภูนะครับผมไปจอบเบิ้งเห็ดเผาะนะครับเนาะปลาเงียบไปเลยครับผมเนี่ยบ่ค่อยมีคนเลยมื้อนี้ เอาคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ